ก็โอเคแล้วเพื่อนซาน อยู่สองคนแม่ลูกเห็นแล้วนี่พอแห้งนั่นกิ่งตั้งแต่วันอันนาทั้งหน้าไปฮอดพูดก็ยังบุ เนาะสิใช่เนาะ นะกินข้าวยังมานี่ ฮะ โอป้าซื้อหมูปิ้งมาดื่มมาใหายวะอยู่ในรถผัวเดียวจะไปเอานะเนาะ อืม อยู่ไว้อยู่ได้เนาะ นี่ก็ห้องน้ำนี่ก็สีพังเบิ้งถ้าว่าสีน้ำสีภายนอกเดือนน่ะก็จะให้แม่เราเอาสีตัวนั้นมากัน อืม สีน้ำตาลกันมันจะได้เข้ากันกับกระโดถ้าว่ามันบ่เดือกับมันเอาสีฟ้าคือเก่า
เพราะว่ามันสิมันสิน้อยลงสมมุติหั้นนะ สมมุติเราสิเอาขาวสิบเซนเนาะลงสิเป็นสีน้ำตาล
อืม แอวมันโดดแล้วเนาะ อ๋อตัวน้ำ อันตรายได้นี่เนาะ ฮะกราบทักทายสบายดี พ่อแม่พี่น้องปลาลงเบิร์ดสู่ๆสุขคนอีกเด้อวันนี้ก็เทิงสบุญเนาะก็ได้ เข้ามาช่วงแรงๆค่ำๆพ่อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางแม่สร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ที่บ้านของน้องแตวนั่นแหละ โอ้ทางปุ่นก็ อืม เฮ้ย เออเห็ดช้างอันนั้น เฮ้ยใช่ให้หางแตนลืมหมดเลยนี่ เนาะ อ่า เอาลืมไป
ไม่ก่อน
ส่งยัง
ตื่นแล้ว
ตื่น ตื่นไวว่าแท้
นอนทั้งครับ
เออ
หาไม่ก่อนงูแห้งมา
ฮะ
หางูแห้งมา
เห็นอีกแล้วบ่
เออ ด้วย
แน่ โอ้ย หมอรับเรื่องเพิ่นนะ
ป้ามา
อืม เนาะ ครับทักทายสบายดีอยู่ที่บ้านของน้องแตวช่วงแรงๆให้พี่น้องเอ้ยวันนี้ มาคำ มะเขือขาวเนาะอันนี้ เออปนกดออกหน้าแถวนี้ เอฟซีเงี้ยงูก็เล่นเข่าไปนอนอยู่ใต้เตียงอยู่ น่ะ รอดเข้านี่ก็เรียบร้อยได้นี่บ่รอดก็ลอยขึ้นนี่ ตื่นมาหลุด งอนนอนคดอยู่นางข้างพะแยงแล้ว อืม เห็นตอนไหนงูน่ะ
เมื่อเช้านี่ก็เห็น
เห็นอยู่หวังไร
นี่อะไรนะ
ฮะ
เดือยแค่
ลอยอยู่แถวนี้
เลย
ตัวเก้าอันบ่
เลย
อ้าวว่าเป็นตะย่านเลย ตัวน้อยหรือตัวใหญ่
ไงตัวเก่าเลย
อืม
นี่เอาดอกไม้
เห็นนักเห็นหันยิ้มให้เบิ่งหน่อยกว่า
อ่ะเอาเล่นไปเล่น
เออหลายแท้นี่
ไปจับมาจับมา
โอ้
อ่ะเอาไปให้ป่าไป
อืม
ไปให้ป่าเด้ออ่ะ
นี่ โอ้ย เออทอนออกรถต้นตัวใดมันบ่สำคัญนะทอนออกรถ
เลย
อืมเบิ้งข่อยสิสั่งลูกสาวข่อยจัดการเจ้าอีกเบิ้งเบิ้ง
พูดเลยมาแล้ว
ผู้เอื้อยมาแล้วผู้
ไปไปหาเอ๋ไป
ผู้ลูกสาวข่อยมาแล้วสี
สีใช้
สีใส
ล่มไหนล่มไหนลูก
อืม สบายดีป้าลุงก็ดุ เบ้าเบ้าพร้อมเบ้าพร้อม
สบายดี
บอยล่ะต้องลงมือใหม่เปลี่ยนใหม่ก่อน
สบายดีก่อนเอาไม้เอาไม้ลูกเอาไม้ก่อนป้าก่อนป้าขี้ดินน่ะ
เอาไม้ลูกเอาไม้แม่แม่ชอนแบบไรลูกล่ะ
ป้าก่อนลูก
เอ้ยอย่าเรียกได้ดุอย่าเรียกได้ดุ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สบายดีป้าลุงแต่บอ
ป้าก่อนก้อนหินน่ะ โอ้ยสบายดี
โดย ป้าป้าป้ามาในห้างแตนได้สิต่อยนี่ป้าลูกป้า
เออมาใกล้แตนครับนี่มาไว้ลูก
ป้าป้าให้แม่ช่างมันมาบ่
มาอยู่อยู่ข้างใน
โอ้ อยู่ใน
เลย
คือเงียบเงียบ
ยังอะนะ เออเป็นยังอะนะ
ใครตื่นนอนครับ
ฮะ
ในเอื้อยกันเอื้อย
โอ้
เอื้อยหยอกซื่อๆลูกเอื้อยหยอกซื่อๆ
ย เอ้ยก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่บ่อยากให้เอ้ยมาหาบ่ซะ
โอ้
เลยเออไป
ป้าลูกป้า
ไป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 ไม่ล้างมือไป
หาก็ตื่นนอนบ่น่ะ
ไปไม่ล้างมือไป
ใครตื่นนอนกี่ดิมาปุ๊บตื่นปั๊บบ่อยู่มาตื่นไวแท้บ่อยู่
โอ้ ย เนาะ
คุณนอนเดินแล้ว
ป้าป้าเบิ่งเด้อเพิ่นดิดน้ำนะ เฮ้ย ตกใจอุ้ยคิดว่าไอ้ถ้วยแกงถ้วยอีหยัง
เอาแม่ลูกไปตั้งไว้ก่อนครับ
โอ้แจว
ลูกย่างมือ ลูกย่างมือ
เนาะ อ่ะ
บ่เด้อ
เข้าไปหา เบิ่งทางในก่อน อืมบาทนี่ ไม่สร้างติดบันได เนี่ยเนาะ ยังเหลือขอบขาก ขอบข้างขอบยางบาทนี่ อ่า ไปเบิ่งก่อนเบิ่งทางในก่อน หาสิติดบ่นี่บ่นี่ อืม
ยาลูกยา เออป้าปาสิป้าไปน้ำนองสิใส่เด้อมื้อนี้เฮ้ย
โอ้ หมักน้ำคือยังได้ฮะ
มึงแน่จุด
เบิ่งข้างในก่อน จ้าเอ <laughs> เกิดมันเกิดมันมาช่างแล้วได้ สลุด ยังนะ บ่อยตื่นบ่
โอ้ย
เอ้ากันกระเบื้องมันไดก็ยังเหลือหลายเนาะ อืม ทั้งนั้นติดแต่บ่บันได
โอ้ยติดแล้ว
โอ้
บันไดก็พอดีพอดีอะไรก็ต้องตัดใส่ขอบเด้
โอ้
ตัดใส่ขอบ
ยังเหลือขอบบ่
เอ้ยมันใส่มือถึงมาเก็บขอบ
อืม
แล้วก็สามแผ่นก็มาทันใส่ แล้วผมผมก่อนคือในมือก่อนใส่แต่เช้า
ตัวนี้ก็ใส่ได้เพื่อตัดขอบอีกเนาะ
เออใส่ขอบอีก เกือบพอเกือบเกือบพอดีพอดีนะเป๊ะเป๊ะ
หืม
เกือบพอดีเนาะเกือบสี่
เกือบพอดี เอ้าตกใจวัดเลยนี่โอ้ยก้อยนี่
แล้วมัน
คิดว่าไม่ได้มาได้นี่โอ้ เป็นยังไงบ้านนี่ เป็นไข้ ห่วยบ่กล้าใกล้ได้เป็นไข้นี่เนาะ อืม กัน นั่งเป็นกำลังใจให้แม่กับบอยแล้วเบิ่งสินี่
เออ
เออ
อีกอันหนึ่งเด้อ อีกอันหนึ่งเด้อ
โอ้ กำลังขอบ ลานผู้ตัดกระเบื้องอันอันนั้นเพิ่นเพิ่นบ่ว่างบ่
บ่เอามือเพื่อจะมาตัดก็สิว่าใส่บันไดมื้อนี้ได้มันเหยียบบันไดต้องมืออื่นก่อน
โอ
มืออื่นคือตัดแล้วเลยทางขาวทางบันได
้ ได้เก็บขอบมานี่เนาะ
เอ้ยเก็บขอบทางใส่ยาแนวห้องน้ำกันบ่คำ ใส่ยาแนวห้องน้ำนะ
อืม การขอบสีฟ้า กันกับตัดกันกับสีขาวได้เนาะ เบิ่งมันกับบ่เรียบคือคนอื่นนะแต่ไว้เพราะว่าทางมันสาบบ่บ่บ่ละเอียดเนาะมันได้ซ้ำนี้ก็โอเคแล้วน้องเอ้ย แล้วก็ซ้ำเฮาได้แหละ แต่ก็งามแล้ว ตกสีขาวนี่เบิดแต่บ่แม่กระเบื้องนี่
ยัง สองหรือสามกล่องบ่
โอ
ตกพอดี้ใส่ขอบพอดีนับเบิ่งแล้วพอดี
ตัวนี้ก็แกะไปที่ตะกล้องเด้อถ้ามันมันเดือดนะเฮาไปคืนเอาอย่างอื่นเนาะอันตัวอันตัวบันบันไดนี่ ถ้ามันถ้ามันเดือถ้าบ่เดือก็บ่เป็นหยังถ้ามันเดือเฮาไปถ้าเฮาแกะเป็นอันกระดาษเขามันขาดอะเขาเพิ่นสิบ่รับคืน อืมสะอาดได้เด้นี่ เนาะ ขนาดยังไม่ถูเด้นี่ ยังเกลี้ยงกล้วยเลยกันขอบรอบบรรยากาศงามแหละ อืม ใช้สมาธิกันขอบอีก ข้างในยังเหลือเท่านี้บ่แม่
โอ้ย
เหลือเท่าสองแผ่นนี่เนาะ
เออ
อ่า เอาเราเอาเชือกกันไว้ได้เนาะถ้าบ่เชือกเน่งก็ห่วยบ่เที่ยงได้ข้างหนึ่งเสาเส้นข้างหนึ่งสามสิบเว้ย
อันนี้ก็ยัง
เยอะใส่เยอะขวาแห้งแน่เนอนถามสร้าง
อันนี้ก็ยังอยากไปอยู่เด้ยังบ่ค่อย
โอ้แล้วฉันนี่ก็โอเคเลยนี่แบบนี้
ยังอยากไปอยู่
อ่าได้แหละสำนี่ ตัดกันกับสีขาวคักเป็นยัง
ในห้องน้ำก็กันบ่
กันคือกัน
อ่า เดี๋ยวใส่ยาแนวเลย
เลย
บืนให้เราสิกัน
ถ้าว่าสีน้ำตาลนั่นกันข้างนอกอันย่างหันเอาตัวนั่นก็ไล่ของน้ำนะ
อ๋อเพราะว่าสีกระเบื้องเป็นแบบนั้นเนาะ
โดยมันมันมันสีเบื้องสีน้ำตาลเด้
สีเรืออยู่เพราะว่ากันขอบมันตามทางได้
โดย ตัวนั้นหันถ้าว่ามันเดือตัวข้างนอกเนาะข้างนอกเขาก็กันอันเดียวกันกับแต่ข้างหน้าเด้ข้างหน้ายังบ่ได้ เอาตัวข้างหน้าได้ก่อนเดี๋ยวจะมากัน
เนาะคันเรือยังมากัน
โดยถ้ามันบ่เดือก็เอาสีฟ้าอันเดียวกัน เพราะว่ากระเบื้องมันสีน้ำตาล แล้ว ให้แม่แต่งข้างนอกแล้วก่อนตัวนะ อืม ไหวอยู่บ่ออมเอ้ย
สักยาอยู่
ซักได้บ่ยานะ
ยันหมอบ่ว่างนี่แหละนี่หมอก็มีทีมงาน
มาเอ้ยซักให้ มาเปิดมาก่อนนะ โอ้ยเป็นแพทย์มาก่อน
ถ่าย
มีอยู่ยาในรถค่ะ
ถ่ายสองสามเทื่อแล้วก็ไข่น้ำเสร็จแล้วอ่ะ
เจ็บท้องพ่อมบอก
เจ็บท้องแล้วก็มาไข้นำ
เจ็บท้องโอ้ลงท้องเนี่ยเป็นไข้
มัน
สิรอดอยู่บ่เฮ้ย
เจ็บท้องสองเทื่อ
มึงมานั่งเป็นกำลังใจให้แม่นั่งใจ คิดว่าเพิ่นบ่ได้มาอะไรกินดิ เออขี้ดินมาใช่สระเนาะ อืมก้นคุ แนวบ่ได้แถวนี้เนาะ ดอกขางหมดแล้ว อ๋อนั่นก็เลี้ยวบ่ได้บ่แต่ อืม โอ้ คักคักคักแล้วบัดนี้ ตามขอบตามยังเนาะ อืมอย่างแนวสีขาวมันเดือดแต่เฮายังมาใส่อีกรอบนึงก็ได้นี่เพราะว่าไปลองมันนี่ก็โอเคแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแม่เราเห็นเนาะ กันด้วยสีฟ้า เออ ถามมางามบ่ก็ทำนี่ก็โอเคแล้วเพื่อนซาน อยู่สองคนแม่ลูกเห็นแล้วนี่พอแห้งนั่นกิ่งตั้งแต่วันอันนาทั้งหน้าไปฮอดพูดก็ยัง เนาะสิใช่เนาะ นะกินข้าวยังมานี่ ฮะ โอป้าซื้อหมูปิ้งมาลืมมาให้วะอยู่ในรถผัวเดี๋ยวจะไปเอานะหันเนาะ ซื้อหมูปิ้งเงินพันย่างเป็นชุดนะชุดละสามสิบ ซื้อสองชุดแต่กินไปแล้วชุดนึงเหลือชุดหนึ่งมาไว้เจ้ากินตอนแรง
อืม
คิดว่าสิบ่มาได้แต่อยากมา
เบิ่ง
พอดีไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นมั่งเฮือนทำแม่แน่มื้อนี้ มั่งเฮือนเพิ่นสิยกเฮือนเฮ็ดเฮือนใหม่รถเพื่อไปซอยเก็บไม้เก็บตอกเพิ่น เออเป็นไปซี่แหละเด้อ
เอ้ยห้าหมื่นแล้วบ่
หามื้อยัง
ห้าหมื่นขึ้นแล้ว
ขึ้นเฮือนเจ้านี่บ่ หามื้อบ่ยาก
หาหารถหารถอีกมือสองมือก็คือ
เออ หามื้อนี่บ่ยากแต่ว่า ต้อง
อยากน้ำเงินเนาะ
อยากนำเงินสิซื้อเครื่องให้น้องนี่แหละจักสิเอาหยังให้สู่หมู่สู่กินค่ะ หายเจ้าขึ้นสองคนเฮาสามคนทั้งแม่สร้างนี่ไล่อยู่รักงางขึ้นเลย แต่เฮาก็ต้องอยากหาญาติพี่น้องเนาะอย่างน้อย
บ่เป็นหยัง
หาไว้รถวันนี้เห็นจับมือแล้วแล้วหารถ
ก็ได้ ตักชิ้นหมูจักโลจักไหลกับใครอยู่แต่นี่ตอนนี้มัน จะได้สิยืมเงินค่าแม่สร้างเราก่อน
ลูกมันยังบ่สบายอยู่
<laughs> ออมสินยังบ่สบายอยู่ติ
เลย
เออมีเงินมีคำก่อนละน้องเอ้ยจังหากับมือ ถ้าไม่สร้างเราบ่เกินสองมื้อบ่แม่
เลย ประมาณนี้แหละมือกับมือ
เออ แต่ว่ามื้อนี้ตัดไปเนาะมีแต่มื้ออื่นกับมื้อฮื้อนี่คือบ่แล้วนี่แม่นยังเดือแบบในหนึงนะเนาะ ก็
บ่น้อยได้แล้วแล้วมือกับมือนี่
เออให้แล้วได้เนาะ
แม่
ทางบ้านนะถามว่าอยากให้มันทันช่วงมัน แฮมสามคำก็งามอยู่แฮมสามคำนี่
นี่แหละ
แฮมสามคำแฮมสี่คำ
ประมาณนี้ก็แล้วก่อนอยู่ สิบสอง
ถ้าว่าจะได้คีกถ้าจะได้คีกต้องเอาสามกับห้า
อ่า
บ่แม่นห้าก็แม่นเก้า
แม่สิบสองวันนี้ได้สิบสามสิบสี่สิบห้าแล้วแล้วแล้วก่อนสิบห้าอยู่
แม่นพอดีเบิดเบิดอันบิดวันศีลเนาะ
โดย
ศีล ศีลเพ่งบ่แม่
สินเพลงสินสินเพลง
ศีลรับเลยเนาะ ศีลรับเลยสิฮอดนี่เนาะ
โดยเดือนสี่เดือนสี่เพลง
ศีลเพ่งแล้วก็แฮมบัดนี้
เดือนแฮมแฮมสาม แฮมสามกับห้าก็งามอยู่เป็น
เพิ่นสิให้ขึ้นบ้านนี่สิให้ขึ้นขี้บ่แม่นสามกับห้าบ่แม่นห้ากับแม่นเจ็ดบ่แม่นเจ็ดกับเก้า สี่สี่สี่นี่ ทั้งอันใด เอฟ ซี เพิ่นก็ ทักมาหลายอยู่ แต่ว่า
หาไว้รถแล้ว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 ก่อนเพลงอยู่หาไว้รถ
เดี๋ยวมีเงินมีคำก่อนยังบ่มีเงิน น้ำไม่ทงลายอยู่บ่เอาไปขายอยู่หน้าทางเพิ่นได้ชิ้นหมูจักโล
ชมหมดแล้ว
ชมอะไรอย่าไปกินนะจ๊ะไปแกงให้ออมสินกินไม่ได้ของเสียนะออม <laughs> ทางแม่เราบ่เกินสองมื้อถ้าว่ามีเงินมีคำก็เป็นเตรียมขึ้นเลยก็ได้แล้วว่ะ ให้มันทันสามคำ หรือว่าห้าห้าหรือเก้าเนาะ ถ้าว่างามนี่สามสามนี่งาม
เก่าก็ สามกับหานี่งามอยู่แต่ว่าเก่าอะเก่าก็งามอยู่ละเก่าแต่ว่ามันก็ขึ้นไปอีกนะ
แม่น โดย
เก่างามอยู่เก่าเก่า
แต่เฮาน่ะมักเด็กเก้าอะค่ะเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก็มักเก้า
แม่ ก้าวขาไปนาเด้
อืมเก้าขาเก้าดัง
เออ
มักเก้าเลย
เขานี่ก็ถือว่าถือว่าเล็กสูงอยู่ดีอยู่
โดย เพราะว่า เด็กเก่านี่ก็เป็นเด็กใหญ่
เขานี่เป็นเลขที่งามเลย
แต่สำคัญที่สุด
โอ้ยเลขมงคลเด้
คือ เงินนี่แหละอย่างหน่อยก็ได้เงินซื้อชิ้นบกชิ้นหมูเพราะได้หาเอ้ยน้องมานั่งเป็นพ่อของพ่อเข่ากับใครอยู่เนาะแต๋วเนาะ
โดย
มีอยู่บ่ใส่เงินซื้อชิ้นหมูนะ
มีอยู่
เดี๋ยวสิพาไปซื้อหรอก
โดย
<laughs> แต่เรื่องหามือนี่บ่ยากทั้งลุงเพิ่นก็เป็นอาจารย์หรือว่าเป็นหมออันแบบเพิ่นเบิ่งอันขึ้นบ้านขึ้นซ่องเนาะลุงไปเป็นพี่อ้ายของหมอทองมีนี่
โดย
เป็นทั้งศิริวัฒน์เป็นทั้งหมอสูตรเป็นทั้งอันแม่นเพิ่นนี่แหละหากะเพื่อต้องน้ำพลก็ ทั้งเราได้หาให้ ทั้งสาวบุญเพิ่นไปหาเด้ ทั้งแม่องนิงก็ทั้งเฮือนแม่องนิงก็เราหาให้ให้เราหาให้ แต่ว่าอยู่เรื่องเฮือนแล้วแล้วก็สำคัญก็แม่น ถึงเฮาบ่มีเฮาเช็ดน้อยๆก็บางทีเอ้ยน้องมามา นั่ง เนาะอย่างน้อยก็มีผ้าขาวผ้าขาว แล้วก็ ผ้าขวดนั้นนั่นหันเพิ่นเช่าเท่าไหร่
บ่ฮู้
เอ่อถ้าว่ามีถ้าว่ามีเงินเช่าก็ซื้อไม้เก้าอย่างเอาก็ได้ ถ้าว่าสมมุติว่ามีเงิน
นี่เด้คงไรหลังนี่คงไรลุงเตียน
เพิ่นให้เช่าเท่าไหร่แม่
จักบ่เคยเซา
อืม
บ่เคยเซา
บ่เคยเช่าเทื่อเนาะ ก็ยังบ่ฮู้ ฮะจังว่ากันน้องเอ้ยให้จบตัวนี้ไปมีเงินมีคำเด้อเอ้ยจังว่ากัน
เออ
อยากหาให้อยู่ แต่แม่เราบอกบ่เกินสองมื้อเนาะ มื้ออื่นมื้อฮื้อแม่นแล้วเราอะเก็บสีแล้วก็เพราะว่ากระเบื้องนี่ก็ยังเหลือแต่นี่สองแผ่น เฮ้อแต๋วลูกไผ ลูกเจ้าหรือลูกข่อย หืม ลูกเจ้าหรือลูกข่อย อืม <laughs> สิใช่ ปะเนาะเอ้ยลองพิงอยากดิ่นน้ำน้องแต๋วเพิ่นว่าอยากให้เอ้ยบุญหามื้อให้ เบิ่งก่อน อืมหม่องฮูตะปูนเฮาตอกกันบ่ อืม
จุดดำๆแดงๆก็เอาสีขาวเก็บอีกเทื่อนึง แต่จุดดำก็บ่ค่อยหลายดอกจุดดำก็ได้เก็บสีขาว
แม่น แล้วใส่ถังน้อยๆนะมัดเก็บเอาก็ได้คืนว่าอันหม่องแม่ไม้ไปสิ อืมเอาเก็บเอาเอาแปรงน้อยๆนี่ตุ้ยๆเก็บ ก็บ่ยากแล้ว อืม อยู่ไว้อยู่ได้เนาะ นี่ก็ห้องน้ำนี่ก็สีพังเบิ่งถ้าว่าสีน้ำสีภายนอกเดือนน่ะก็สิให้แม่เราเอาสีตัวนั้นมากัน อืม สีน้ำตาลกันมันสิได้เข้ากันกับกระโดถ้าว่ามันบ่เดือก็แม่นเอาสีฟ้าคือเก่า เพิ่นหยุดเด้หยุดสามมื้อต้องได้มานำ มื้ออื่นมื้ออื่นมันได้ไปโรงเรียนมื้ออื่นนี่
เมื่อวันยังเบิวัน
มื้ออื่นวันนะวันยังวันอังคารบ่ เหรอ สิใช่ ชวนไปพิงไปทูจ้าไปดุกไป อืมต่อตัวนี้ต่อมานิ่งมาพี่บัดนี้เนาะ อืมอันนี้มันค่าเลยบ่แม่นี่ เขาเตะชองมือเลยดิ
อ๋อ พอทำนี่คัตเตอร์ได้ต้องเอาคัตเตอร์ตัด
เออต้องเอานั่นเนาะเอาที่มันตัดอันในกระเบื้องนะ
แล้วก็เอามีคัตเตอร์ตัดไปแล้วอยู่นำร้าน
อ๋อ ลอย
จากเสียมาห้องนั่นก็ตัดออก
เตะเจ็บหย่อนแล้วมันคม
แค่
เสือกแข็ง
ใส่แล้วก็
สองสองมือเด้อ <laughs> ยังสุด
ไปแล้วก็ดึงแล้วก็
อืม
ยัง
อืม ทาง เอฟ ซี ว่าสบุญเอ้ยอย่าเด้งอย่าเด้งอย่าเด้งแม่สร้างหลายเด้อว่ะ แม่เราเมื่อย <laughs> สบุญไม่ได้เร่งเราเลยเราเล่นมาคำตั้งแต่เช้าๆแล้วก็เมื่อก็จนมืด มาจนมืดจนค่ำด้วยสิเมื่อออมก็ ไหวอยู่บ่ออมไว้บ่ไหวคือบ่เมื่อนอนถ่าแม่ล่ะ
บ่ให้อยู่ผู้เดียวเด้
เออ
อยู่ผู้เดียวมันร้อนแล้วนี่อากาศให้ร้อนแปลง อยู่เป็นหมู่นี่แหละว่าจะมาจะเมื่อ
อืม อืมถ้าออมบ่ไหวก็พา
อยู่
ไปอัน
โทรหาหมอนี่แหละหมอ
หาซื้อซื้อยา
สว่างบ่ให้เราไปซักยา
หมอในบ้านนี่บ่
บ่อยู่บ้านคอยโคก
โอ้หมอประจำบ้านนี่บ่
โดยหมอประจำบ้าน
อืม โดย
ไปใครเพิ่นก็ได้อากาศร้อนก็ นั่นรถ
มังมูเลยแม่สำคัญในช่วงนี้ไปกินมังมูก็เป็นลงท้องก็เจ็บอันเป็นเจ็บท้อง เป็นไข้ได้มังมูตอนนี้
งานดองนี่สิกินซีนกินหยังแล้วก็พิษยอมสินนี่มักเจ็บท้อง
อืมแสดงว่าบ่ถือกับพวกเนื้อ
เนี่ย
พวกลาบพวกหยังเนาะ อืม
แมลงก็นั่นแหละ เยอะโจกเองแหละตู้แล้วนั่นก็ได้ งานดองยังได้สามในตอนแรกนี่
มาได้มีงานดอกบ่แดงนี่
โดย
บืนแม่ช่างสิบ่หยุดบ่
บ่อันนี้ก็สิไปเต้นแล้วก็ไปซอยเพิ่นนั่นแล้วก็ไปนึ่งเขาให้ตอนเช้าแล้วก็พ่อ
สิไปเต้น สิไปเต้นตอนแรงแล้วก็ไปนึ่งข้าวตอนเช้า
โดย โดย
เออ
ไปบ้านคอยโคกอีกสอง
เออ
โดย โอ้ยแรงออกทุ่งซะเนาะเห็นดอกเห็นคนงานเขาเงินอะไรอยากแรงแล้วนี่เห็นเนาะ <laughs> ว่ายอมพี่ แรงซะเนาะเห็นดอกมือละสองมือละสามนี่โอ้ย
อืม
ไปได้ได้ดองอะไร
คือว่าวันแหละเฮาสิปฏิเสธก็บ่ได้เนาะ มีแต่พี่มีแต่น้อง
แม่น
เฮาปะเพิ่นบัดเฮาเวียกงานเฮือนหาเนาะเฮากับหมู่ก็สิบ่มาบัดนี้
แม่น เป็นคนรู้จักกันน้อยๆก็มีเวียกก็บอกแล้ว
อืม โอ้ย อืม
อันเฮาก็ต้มเฮ็ดอันนั้นมื้อนี้เด้ ตอนแรกจะไปเต้นให้อยู่ดอกข้าเวียกอยู่เฮ็ดเวียกก่อนเข้าใจอยู่ดอก
เอาแม่เอาไว้ขายาอำชินนะ
เอาขอบใจเด้
โดยไปแทงก้นเพิ่นบ่แรง
อ
แทงก้นเอาออมเด้อ
เฮ้ยมองกันนี่ กันขี่รถจักรเป็นกับใครเนี่ยเนาะไปศูนย์แพทย์นี่เด้
อืม
อนามัยบ้านก็โก
มันใน
แต่เบิ่ง
คำมันยากเลยเนาะ
แต่ก็ กันเรียบร้อยนี่ก็สิพายางมาตรงเอา
ไปไป
เอาไว้ก็อันเดินพาไปฉีดยา
อืม
ขอบใจขอบแม่ขอบใจฟัง ขอบใจ
โอ้ยอย่าหรอกอย่าหรอก <laughs> ป้าป้าสันคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนมาเบิ่งทั้งแม่สร้างให้พี่น้องเอ้ย อื
มีตะปู
มนั่นเหลือแต่เท่านี้มานี่เนาะบัดนี้ ไปเนาะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนเด้อพ่อพี่น้องป้าลุงเอ้ยเนาะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชม ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ที่บ่ข้ามโฆษณาเราหานเหยียบตะปูแล้วโอ้ยเนาะ
เอาก็ก็ก็ การค้าบอลว่าใส่สีน้ำตาลหมดเลย
ฮะ
ทางนี้ก็การค้าบอกว่ามันสิมันสิน้อยเด้สมมุตินะ สมมุติเราจะเอาขาวสิบเซนเนาะลงสิเป็นสีน้ำตาล
อืม แอวมันโดดแล้วเนาะ
นั่นแหละตัว
เออมันมัน
มันน้อยหน้าความความคิดจางในว่าอันใส่สีน้ำตาลหมดเลยขอบ
มัน มันสิเข้ากันนี้บ่ล่ะแม่
การเฮ็ดเวียกหา เบิ่งเลย ขึ้นใบขาวสิบเซนเนาะมันสิเหลือเท่าไหร่
อืม
เผื่อไปปูกระเบื้องเลย
เพราะเอวมันมันน้อยกว่าเพื่อนน้องน้ำฝนเลยเนาะเอวมันบ่เสมอกัน
แม่ นี่
ในเพื่อนน้องฝนมันเอวเสมอกันเลย นี่บัดทั้งหลังบัดนั่น
โดย
อืม
เหลือประมาณสองห้าเซนแหละอะ ประมาณสองห้าเซน
อืม
ประมาณสองห้าเซน อันนี้เขาก็กันสีน้ำตาลเนาะ ปูกระเบื้องแล้วเรียบร้อยกันสีน้ำตาล
แม่น
สอง ตาล
เล่นน้ำกันเด้อ
ให้
สองห้าเซนก็สิอยู่นี่เอาขึ้นอีกหน่อยนึง
อืม แม่นถ้าถ้าสีน้ำตาลด้วนมันก็สิบ่งาม แหมเฮ็ดดูข่อย <laughs> เฮ็ดดูข่อยบ่เฮ็ดดูข่อยบ่
กันลูกบ่เฮ็ดกันบ่เฮ็ดกัน
มวยกันลูกแพงกันลูกหล่ะแพงกัน เอื้อยก็เออเออบัดถึกฝ่ามือเอื้อยใหญ่นะฮะ ฝ่ามือเอื้อยใหญ่ซะ
บ่เฮ็ดเรื่อยเด้อเล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน
เบิ่งใช่แม่เตียวจัดการก่อนบัดนี่ อืม ป้าป้าโอเคสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวจังว่ากันให้พี่น้องไอ้คลิปนี้สบายดีป้าลุงเด้อเนาะโดยค่ะ